One, two, three, four, five, six, seven, eight.
ต่างหูคู่นี้อ้ายซื้อให้ใช่ไหมคะ แม่นครับ ผมไปเลือก อ่ะ เดี๋ยวผมไปเลือกดิ ผมเลือกเองก่อน น้องอาจจะบ่รู้ดอก น้องอาจ นี่แหละ น้องฮู้มื้อนี้นี่แหละ ผมว่า คู่นี้ที่ผมเป็นคนเลือกดิ ชอบพี่ทั้งสองคนมากเลย โอ้ สร้อยเพชรมาอีกแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อายุเท่าไหร่กันคะ
หนู 21 ปีค่ะ
ผม 24 ครับผม
21
24 ครับ อะไรกันครับเนี่ย เพิ่นว่า อยากฟังเพลงใหม่ของพี่ งวดนี้มันสิออกตัวใด เออ มื้อนี้เลขออกนี่
ออกตัวนี้ค่ะ
งวดนี้ออกอันนี้ครับ
สาม โอ้
โอ้
สร้อยทอง ขอบคุณค่ะ
ได้เวลาแล้ว
ค่ะ
โอเค ได้เวลาแล้วนะครับผม ขอลาตัวนะครับผม คือบ่แก้ให้อ้าย
ตัวลา
เออ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เพราะว่างานเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวขอไปซับหน้าซับหยังนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มไปบีบงานแล้วครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณของขวัญนะครับ พ้อกันมื้อหน้าเนาะครับเนาะ ไปแล้วครับผม